ไอ้ตัวนี้ที่ผมใช้มาเนี่ยซ้อนกันอยู่แล้ว มันไม่มีปัญหาครับ แล้วก็เรื่องของ Google Chrome อย่างที่บอกไป ถ้าเกิดคุณใช้ Microsoft Edge มันก็ยิ่งประหยัดพื้นที่กว่านี้ใช่ไหมแต่นี้เราก็เนี่ยเปิด YouTube ไปด้วยนะครับ หาข้อมูลจากในเว็บไปด้วย ธรรมดาพอใช้สำหรับการทำงานเอกสารต่างๆนานาเนี่ยพอเลย คือถ้าตัดแบบแค่ layer เดียวนะไม่ต้องซ้อนนะผมว่าได้มันเครื่องละ 6-7 พันเอามาตัดคลิปนี่ค่อนข้างจะเกินความจำกัดของมัน
I wanna take you to a place not very far from here.
สวัสดีครับพบกับการรีวิวหรือ preview หรืออะไรก็ตามแต่ของ bmax นะครับ B2 Plus ตัวนี้ flash sale ขายดีมากนะครับ ขอขอบคุณ bmax Official Flagship Store Thailand Super Saiya ดาวนาแม็กกันด้วยนะครับ ที่ส่งมาให้เราเล่น ตัวนี้ bmax เปิด Official เรียบร้อยนะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยแล้วก็มีเคมนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทั่วประเทศก็เป็นแบรนด์ใหม่ก็ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ใหม่นะครับ ต่างประเทศเนี่ยได้รีวิวอะไรกันไปเยอะแยะ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูว่ามันทำอะไรได้บ้าง ส่วนไอ้ตัวนี้นะครับเป็น B1 นะครับราคาตอน flash sale เหลือแค่ 3,000 บาท เอาไปต่อร้องคาราโอเกะก็คุ้มแล้ว หรือไม่เท่านั้นเอาไปทำงานเอกสารก็ยังได้อีกนะครับร้านถ่ายเอกสารต่างๆ นี่น่าจะชอบนะครับอ่ะมาแกะกันก่อนนะครับตัวนี้ bmax ตัวนี้เป็น B2 พัดผมแกะมาแล้วแหละเอามาให้ดูนะครับนี่ตัวกล่องเป็นแบบนี้ ตัวนี้เป็น mini PC ที่ค่อนข้างตัวเล็กนะครับคุณสามารถที่จะเอาเข้าไปบริษัทเอากลับบ้านนะครับแบกไปนู่นไปนี่สบายนะครับมันแค่ 3.1 กิโลเองนะแล้วก็อุปกรณ์ในกล่องเนี่ยจะมีสายอะแดปเตอร์ไฟมาให้นะครับเอาไว้ต่อกับตัวมัน แล้วก็มีสาย HDMI มาให้นะครับ Type A นะครับทั้งหัวและท้าย แล้วก็ตัวนี้เป็นที่ขันติดกับตัวคุณจะไปยึดกับกำแพงยึดกับทีวียึดกับอะไรก็ลองดูนะครับมันจะมีคู่มือเขาบอกเนี่ยมีน็อตมาให้อีก 2 ตัวนะครับก็ประมาณนี้ อันนี้คือของในกล่องนะครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกกันว่ามันมีอะไรบ้าง ล่าสุดเนี่ยรีสอร์ทที่กำลังสร้างอยู่นะครับ ก็เอาตัวนี้นะครับไปวางไว้นะครับต่อกับทีวีจอใหญ่แล้วดูแบบไฮเทคอ่ะ มันดูแบบว่ามันกระทัดรัดดี มีแต่คนมาถามว่ามันคือแบบกล่อง PC ของอะไรทำไมมันแบบมันสะดวก แล้วเวลาคนที่จะมา present งานเป็นครูสอนการเรียนการสอนต่างๆ แค่แฟลชไดรฟ์มาเสียบครับ แล้วก็ฉายขึ้นจอได้เลยนะครับ คือสะดวกมากๆ หรือคุณจะแก้งานตรงนั้นได้เลย ร้านค้าต่างๆ หรือร้านถ่ายเอกสารนะครับ ซื้อเนี่ยไอตัวนี้ก็ได้นะ 3,000 เอง ซื้อไปเนี่ยไปวางข้างๆจอ เวลาลูกค้ามาเนี่ยไม่ต้องไปก้มเสียบแฟลชไดรฟ์ตรงเครื่องคอมเครื่องอะไรให้ยากครับ ก็เปิดตัวนี้ก็เครื่องแค่นี้ให้เขาเสียบบนโต๊ะได้เลยนะครับ มันดูแบบแก้เอกสารแล้วก็ปริ้นได้เลยนะครับ เพราะว่ารูพอร์ตมันเยอะ เดี๋ยวเรามาดูรูพอร์ตกันครับว่ามีอะไรบ้างแม่ฝนตกเสียงเพราะเหลือเกิน ด้านหน้าเนี่ยที่สะท้อนกับไฟผมเนี่ยจะเป็นน่าเป็นอะคริลิกนะทำมาค่อนข้างสวยนะครับ ตัวนี้เพิ่มมาจากตัวนี้ไม่กี่บาทนะครับ จะได้สเปคแรงกว่าเป็นเท่าตัว แล้วก็ด้านหน้าจะมีรูเอาไว้กด restart นะครับ ตัวนี้เป็นรูของหูฟังหรือต่อลำโพงแยกได้ แต่ในตัวมันมีลำโพงอยู่แล้วนะ 2 ตัว ซึ่งถ้าใครที่เอาไปแบบเสนองานด่วนๆ ไม่ต้องต่อลำโพงอ่ะตัวมันมีลำโพงให้ครับ ก็คือไปต่อจอขึ้นปุ๊บเสียบเมาส์คลิกขึ้นเลยนะครับในบริษัทคุณทำได้ ตัวนี้เป็น Type C นะครับ ตัวนี้ต่อออกจอได้เป็น Full Option เลยนะครับ ตัว Type C นี้คุณจะต่อโอนถ่ายข้อมูลต่อ Type C to Type C นะครับ หรือจะต่อจอแยกก็ได้นะครับ ตัวนี้สามารถต่อจอแยกได้ 3 จอ รองรับเป็นวิดีโอ 4K เลยนะครับ แล้วนี่เป็น USB 3.0 2 รูเลยนะครับ ปุ่มเปิดเครื่องตรงนี้ มาดูด้านขวามือไม่มีอะไรเป็นรูระบายนะครับ เป็นรูระบาย มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังมี HDMI อีก 2 ตัว คุณสามารถขึ้นจอได้อีก 2 อัน นั่นหมายถึงว่าถ้าคุณจะไปทำงานแบบฉายสไลด์แบบใหญ่ๆเนี่ย คุณก็เอาตัวนี้ตัวเดียวไปวางได้นะครับ แล้วก็มี USB 2.0 อีก 2 รู แล้วก็เอารูสายแลนนะครับ ตัวนี้เป็นรูอะแดปเตอร์เสียบชาร์จแบบนี้นะครับอ่ะมาดูด้านซ้ายมือของเขา อันนี้คือรูเสียบ micro SD card เวลาใครใช้กล้องใช้อะไรก็ถอดออกมาเสียบได้นะครับ รูทั้งหมดเนี่ยครบถ้วนนะครับ ต่อได้ 3 จอนะครับ อันนี้คือ HDMI 2 จอ แล้วก็มี Type C ที่ต่อเป็นจอได้อีกอันหนึ่ง แล้วก็พอร์ต USB มีทั้งหมด 1 2 3 4 นะครับ มี 4 ตัว มีทั้งหน้าและหลังเลยก็คือแบ่งออกมานะครับ จะต่อด้านหน้าด้านหลังได้หมดนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังเราจะต่ออะแดปเตอร์ จึ๊บเห็นไหมแล้วก็สาย HDMI จะต่อไปด้านหลังนะครับ ตัวนี้น้ำหนัก 3.1 กิโลกรัมเบาพกใส่กระเป๋าเอาไปบริษัทเอาจากบริษัทกลับบ้านนะครับ เอาอันนี้นะ อย่าเอาอย่างอื่นกลับนะครับ เดี๋ยวโดนจับ เดี๋ยวเราจะไปต่อจอกันไป เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมต่อ Bmax B2 Plus เข้ากับจอมอนิเตอร์จริง ๆ แล้วเราใช้งานที่ออฟฟิศมาค่อนข้างนานเกือบ 2 เดือนให้เนทำ artwork นะครับ ลงช่องด้วยลงเพจ artwork ของเนเนี่ยคือ layer แม่งซ้อนกันเยอะมาก ทีนี้มันทำได้ดีมันทำได้ผ่าน ถ้าทำงานแบบปกติทั่วไปได้ เดี๋ยวเรามาพูดกันถึงเรื่องทำงานอีกทีหนึ่งตอนนี้เรามาเช็คสเปคกันก่อนโดย CPU Z อันนี้นะครับมาพร้อม Intel Celeron J4115 เป็น Gemini Lake นะครับพร้อมกราฟิก Intel UHD Graphic 600 นะครับติดมาด้วย แล้วก็ตัวนี้เป็น RAM 8 GB LPDDR4 ถ้าเป็นตัว B1 ตัวนั้นเนี่ยจะอยู่ที่ LPDDR3 และ RAM 4 GB มันจะไม่ได้เร็วอะไรขนาดนี้ ไอ้ตัวนี้ถือว่าทำงานได้เกินตัวนั้นมาประมาณเท่าถึงเกือบ 2 เท่า ถือว่าทำงานได้ดีกว่าตัวนั้นเยอะ แต่ว่าก็ราคาต่างกัน มาพร้อม SSD 128 GB ก็ให้มาเท่านี้คุณสามารถเพิ่มเติมได้นะเป็น M.2 ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมไปดูในเว็บไซต์ ตัวนี้สามารถแงะมาแล้วเพิ่มได้นะครับ ซื้อ SSD มาเพิ่มเอาเองไม่ต้องเสียบสายแพรครับ ยัดเข้าไปเลยมันมีช่องของมัน สอบถามไปทาง Bmax Official Thailand ได้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ชัวร์ผมไม่ใช่วิศวกรเดี๋ยวมีวิศวกรเข้ามาตอบนะครับ มันจะมีข้อจำกัดอยู่เรื่องของ PCIe 3.0 นะครับ เรื่องของความเร็วมันจะมีข้อจำกัดเวลายัดเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวไปถามเขาดู แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันมีคนมาถามเยอะนะ ทีนี้จุดที่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวมันเนี่ยครับมันไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มพวกบลูทูธที่เป็นการ์ดบลูทูธหรือการ์ดอะไรคือ Wi-Fi อะไรเนี่ยมันมีให้อยู่แล้ว อันนี้คือมาตรฐานมันต้องมีให้อยู่แล้วใช่ไหมมันก็จะมีให้แบบ Wi-Fi 2.4 กับ5 กิกแล้วก็ตัวนี้มีบลูทูธมาให้เลยเป็นบลูทูธ 5.0 ด้วยนะครับเวอร์ชันใหม่เอาตัวนี้ไปวางไว้นะครับกับทีวีจอใหญ่ๆ ปกติเนี่ยถ้าใครที่มีแฟลชไดรฟ์มีข้อมูลก็เอามาเสียบ แล้วก็เอาสไลด์ขึ้นนะครับเรื่องของ product ผลิตภัณฑ์ต่างๆนานาราคา หรือแม้กระทั่งแผนการตลาด แต่ว่าถ้ามีมือถือต่างจากมือถือแล้วก็ดึงเข้าจากมือถือได้เลยเป็นบลูทูธแล้วก็ฉายขึ้นจอใหญ่ อย่างนี้ก็ได้ก็ถือว่าสะดวกดี แล้วก็ยิ่งถ้าคุณมีพวกคีย์บอร์ดกับเมาส์ที่มันต่อแบบบลูทูธนะเสียบอันเดียวกล่องมันก็ถือว่าหรูหรานะ แต่นี่คือผมเสียบเต็มเลยนะครับทั้งอนุนนี่เสียบยับเลย แต่ถ้ามี บลูทูธก็ไม่ต้องเสียบง่ายๆนะครับที่สำคัญที่ชอบอย่างหนึ่งคือ Type C ที่มันเป็น full option มันอะมันสามารถเสียบพวกหูฟังที่มันเป็น Type C อะ detect ได้เลย อย่างเงี้ยผมเสียบหูฟังเข้าตัวมันก็ได้เลย ใครที่มีหูฟังรูแจ็ค 3.5 ก็เสียบเข้ารูมันได้ หรือว่าจะเสียบไมค์เสียบอะไรเนี่ยได้นะครับมีไมค์ฟรีไฟผมก็เสียบเข้าไปมาดูคะแนนกันก่อนนะครับคะแนนตัวนี้อ่านเขียนได้ 510/467 ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ธรรมดาพอใช้สำหรับการทำงานเอกสารต่างๆนานาเนี่ยพอเลย หรือการเข้าเบราว์เซอร์ต่างๆนานา อย่างเช่นพวกโคมสัก 10 หน้าอย่างเงี้ยอ่านเขียนการดึงข้อมูลการเขียนข้อมูลเนี่ยผมถือว่าใช้ได้ใน rate ราคานี้นะ แต่ไม่ได้มันดีเดอะไรคือ rate ราคานี้โอเคแล้ว แล้วทีนี้ Cinebench เนี่ยเรา test ได้ทั้งหมด 326 แต้มนะครับซึ่งอยู่ท้ายตารางเลยนะครับมันก็เป็นตัวเริ่มต้นอ่ะสำหรับปีใหม่ๆนี้ 326 แต้มประมาณนี้แหละนะครับเวอร์ชันล่าสุดปิดไป อันนี้ผมแสดงถึงการทำงานเปิดมาแบบให้คุณดูเลย 2 4 6 Google Chrome 7 หน้านะครับ ผมเล่น Google Chrome เลยเพราะ Google Chrome มันกินพลังงานเยอะ อยากรู้มันไหวไม่ไหว แต่ว่าตอนที่ผมลองแล้วแบบมันเริ่มแบบช้าเวลาแบบเปิดอย่างเงี้ย เปิดปิด เปิดเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วเรามาคลิกอย่างเงี้ยเนี่ยเริ่มโหลดที่แบบมันขึ้นมาช้าเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 8 หน้าครับ แล้วผมโหลดพวก .a 2 Dota 2 มาจาก Steam เนี่ยผมเข้า Steam คือเวลาเราโหลดเกมพวกเนี้ยครับตัว CPU มันจะโดนดึงขึ้นมา 100%เลย ยิ่งเราใช้เยอะๆเนี่ยผมเปิดออก Photoshop ของ Artwork ที่ทำเป็น Smart Watch เอาไว้ด้วย แล้วมันกี่รุ่นเนี่ย2 4 6 8 10 ตัว Artwork เนี่ยน่าจะเกิน 4-50 layer นะครับในข้างๆนี้คุณเห็นไหมมันเยอะมากนะครับอันนี้ผมเปิดไว้ มันก็จะมีอาการที่แบบว่าเปิดออกมาแล้วมันยังโหลดช้าอยู่บางครั้งถ้าเราเปิดแบบเยอะจริงๆ แล้วเราโหลดเกมอะไรไปด้วยนะครับนี่คือถือว่าเราทำงานแบบเยอะมาก เราเปิด Photoscape X เอาไว้ด้วย แล้วก็เปิด YouTube เอาไว้ด้วยครับนี่ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดคุณเล่น YouTube อย่างเดียว ในบรรดาสักประมาณ 7-8 หน้า โดยที่ไม่ได้เป็นเว็บที่โหลดหนักๆจริงๆครับ มันก็ยังสามารถที่จะเล่นได้ โอเคเห็นไหมเนี่ยอันนี้ Netflix เอาง่ายๆว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนทั่วไปที่ไม่ได้เป็นซูเปอร์ไซย่าใช้ธรรมดาแบบเปิดสัก 4-5 แท็บผมว่าสบายๆครับทำงานทั่วไปสบายๆเลย แต่นี้เราลองทดสอบโหลดหนักๆครับ ตัว Memory มันจะอยู่สักประมาณ 7-80%นะครับ แต่ CPU นี่ดึง100เลยเวลาเราโหลดอย่างเงี้ยเนี่ยกดโหลดเกมอะไรเงี้ยครับโหลดยิ่งโหลดซับทับซ้อนๆกันเนี่ยฮะอันนี้ผมปิดไปก่อนนะ แล้วก็เปิด Photoshop อะไรด้วย เมื่อกี้ CPU Z นะครับ ปิดไปรู้สึกว่าจะคืนตัว CPU มาค่อนข้างเยอะ เอาเป็นว่าง่ายๆนะ ใช้งานทั่วไปทำเอกสารงานนำเสนอสบายๆครับ ทีนี้ผมจะให้ดูของ Artwork เมื่อกี้ที่ผมให้ทำไอ้ตัวนี้ที่ผมใช้มาเนี่ยซ้อนกันอยู่แล้ว มันไม่มีปัญหาครับ แล้วก็เรื่องของ Google Chrome อย่างที่บอกไป ถ้าเกิดคุณใช้ Microsoft Edge มันก็ยิ่งประหยัดพื้นที่กว่านี้ใช่ไหมแต่นี้เราก็เนี่ยเปิด YouTube ไปด้วยนะครับ หาข้อมูลจากในเว็บไปด้วย อย่างเช่นผม search เนี่ยเห็นไหมการดึงหน้าโหลดอะไรขึ้นมามันก็ถือว่าใช้ได้เลยเห็นไหมก็เหมือนคอมทั่วไปเนี่ยอันนี้คือการใช้งาน ผมจะลองให้มันโหลดหนักๆเยอะจริงๆ ก็อย่างที่บอกไป 8 แท็บกับการทำงานแบบเนี้ยที่ดึงขึ้นมา แต่จริงๆ ถ้าเป็นพวก Microsoft Word Excel อะไรพวกนี้ผมว่ามันน่าจะสบายกว่านี้นะ ถ้าคุณไม่ใช่ไปใส่แบบ layer แบบซ้อนแบบเยอะ ผมว่าการทำงานทั่วไปแบบทั่วไปอ่ะบัญชี Finance การนำเสนอนะครับ Product ทำ Artwork Product ผมว่าไหว สบายๆ เพราะเนไปทำ product เนี่ย อันนี้อย่างของเนนะครับ มีสมาร์ทวอท10 รุ่น ตัวนี้เป็นโลโก้นี่ก็แยกไปอีกอันนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลากไปให้ดูนะครับ เนี่ยลากครับปุ๊บ เห็นไหม เนี่ย อันนี้คือที่มันกิ๊กกิ๊กกักกักเนี่ยคือมันเป็นปกตินะครับ เพราะมันเยอะ แล้วก็ใน rate ราคานี้เนี่ยเนบอกว่าเหมือนกับคอมทำคอมของเนคอมเนก็ซื้อมา 20,000 กว่าแหละ อันนี้คือมันประมาณนี้แหละ มันก็กึกกักกักนะครับ แต่ว่ามันจะไปเร็วเท่าพวกนั้นก็ไม่ได้ แต่ถามว่ามันทำไหวไหมไหวนะครับ ยิ่งถ้าไม่ได้เยอะขนาดนี้ครับไม่ใช่ 10 รุ่นทำทีละรุ่น 2 รุ่นเนี่ยเห็นไหม ลื่นๆเลยครับ สบายแต่อย่าคาดหวังอะไรมันเยอะนะครับ คือมันทำแบบนี้แล้วดู layer ที่ผมบอกครับ ซ้อนกันยับเลยนะครับ เราจะปิดไปนะครับ ไม่ save ครับ เดี๋ยวงานเนเสีย ถ้าเราเปิดมาแบบ standby นะ เปิดเว็บสักเว็บหนึ่งแรมเนี่ยมันจะโหลดอยู่ประมาณสัก 20%ครับ CPU ก็อยู่ประมาณ 2% 3%ถือว่าโอเคใช้ได้ คุณเอาไปร้องคาราโอเกะสบายๆ ที่บ้านคุณนะครับ เป็น entertainment ในครอบครัว หรือถ้าทำงานนำเสนอยิ่งสบายเลย เพราะว่าตัวนี้มันทำเอกสารอะไรดี อย่างผมเนี่ยผมเข้ามาตัว Product Link นะครับในการทำลิงก์ Product นะครับไปเว็บไซต์ขายของเนี่ยก็สบายๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะลงสินค้าออนไลน์อะไรประมาณเนี้ยเห็นไหมการโหลดก็ใช้ได้ครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าการใช้งานอย่างที่ผมบอกถ้าคุณเปิดโคมสัก 4-5 หน้าจอแล้วคุณหาข้อมูลไปด้วยแล้วคุณทำพวก Photoscape แบบนี้ อันนี้คืองานที่ลงช่องใหญ่นะครับ อันนี้ผมทำจริง ๆ นะครับ แล้วก็หรือเป็น Photoshop ที่ผมทำให้ดูแบบเมื่อกี้ ถือว่าสบายๆนะครับ เอาไปตั้งเป็นคอมออฟฟิศก็ได้ คนที่ทำ artwork ก็ยังไหวนะครับ ถ้าคุณดู artwork ช่องเราที่มันมีหลาย ๆ รุ่นนั่นแหละ ถ้าไหวแสดงว่าไหวเหมือนเราไหวครับ แต่ถ้าแบบมันเยอะจริง ๆ แล้วมีกราฟิกอะไรเงี้ยผมว่ามันไม่น่าเหมาะอันนั้นมันต้องคอมแบบ 2-3 หมื่นแล้ว แล้วก็ที่สำคัญสื่อการเรียนการสอนสำคัญมาก ๆ จริง ๆ แล้วไอ้น้องมันเนี่ยรุ่นที่มันเซลล์เหลือ 3,000เนี่ยฮะจริง ๆ ตัวเนี้ยเหมาะเอาไปทำร้านถ่ายเอกสารมากกับทำงานเอกสารนะครับ 3,000 บาทเอง เอาไปต่อเป็นทีวีดู Netflix ก็คุ้มแล้วอะแต่ต้องเข้าใจข้อจำกัดของมันก่อนนะครับ มันไม่ได้ทำอะไรได้ดี อันเนี้ยสเปคมันดี มันเลยทำอะไรได้หลายอย่างพร้อมกันนะครับไอตัวเล็กเนี่ยมันเปิดแค่ 2-3 หน้าจอเนี่ยแล้วไปใช้งานซ้อนๆกันก็จะไม่ดีขนาดนี้ อันนี้คือทำมาแบบโอเคเห็นไหมมันก็จะมีอาการที่แบบว่าโหลดขึ้นมาช้าบ้างนะครับ เพราะว่าสเปคมันไม่ได้แรง คือถ้าเกิดคุณชินคอมสเปคแรง แต่ว่าผมคิดว่าคนที่ทำงานทั่วไปไม่ได้ซีเรียสนะ อย่างเงี้ยคือมันเร็วแล้ว เดี๋ยวเราจะมา test การดูแบบ 4K 60 นะครับ ให้คุณดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไง นี่เปิดครับ ดูการโหลด ใช้ได้ มีการงุ้งงิ้งงุ้งงิกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดลำโพงในตัวมันนะ ดึงหูฟังออกมาก่อนฮะ นี่เวลาคุณเอาไป present งานไม่ต้องมาต่อลำโพงให้ยากครับ ลำโพงมันออกตัวมันเลย เดี๋ยวผมปรับก่อนนะครับ ให้ลำโพงมันออกตัวของมัน นี่คือเสียงลำโพงมันนะ ก็พอใช้ได้นะครับ พอใช้ได้ มีลำโพงมาให้ก็ถือว่าดีแล้ว นี่คือ 4K 60 frame rate เดี๋ยวเราก็จะกดไปเลยนะฮะ ดูการโหลด สบายครับ ลื่นๆครับ ไม่มีปัญหา เดี๋ยวจะมา 8K นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไว้1อันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดอีกย่อสิ แล้วดูมันโหลดนะครับ เนี่ย CPU จะโหลด100ตรงนี้ครับจะโหลด100ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าจะไปใช้แบบหนักๆๆนี้ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเปิดเป็นทีละจอแบบดูหนัง 4K ต่อกับทีวีสบายๆอ่ะอีกจอหนึ่ง 4K 60 เฟรมเหมือนกันครับ ดูครับ CPU โหลด 95 ครับ ก็พอมันโหลดเสร็จปุ๊บเนี่ย เริ่มแรกมันจะดึงเข้ามาก่อนก็จะลดเหลือ 80 กว่า 60 กว่าเห็นไหม เอาง่ายๆ ถ้าคุณซ้อนกันหลายๆ จอแบบนี้ มันก็จะมีช่วงของการดึงที่มันเป็นร้อยอ่ะ มันอาจจะมีช่วงกระตุกนิดหน่อย อันนี้หมายคุณเปิดเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเปิดจอเดียวไม่เป็นไรอยู่แล้ว คือคุณก็แค่รอปุ๊บมันก็โหลดเข้ามา เนี่ย 49 71% นะ58 เดี๋ยวผมจะเปิด 8K อันนี้แล้วกัน 8K 60 โอ้โหเอากล้องอะไรถ่ายวะ อยากได้ครับ โอ้โห ดูครับ very high เลยนะฮะ Memory ดันเข้าไปครับ โอ้โห CPU ดันครับ เดี๋ยวเราจะปิดแอปก่อนนะ โอเค โอเค ลองดู ดู 8K นะครับ 60 เฟรม อันนี้ดูผ่าน stream YouTube พวกนี้ ไม่ได้ครับ กระตุกนะ ตามเนื้อผ้านะครับ อ่ะ ลอง 8K 30 ครับ อ่ะ นี่ มา 8K เลยนะครับ มีการกระตุกนะครับ อ่ะ สมมุติคุณจะดูขึ้นจอ 8K คุณนะ ผมว่าเน็ตผมเร็วไม่พอครับ <laughs> นี่ขนาดวิ่งดาวน์โหลดได้ตั้ง 500 เนี่ย อัพโหลดได้100กว่านะครับ เดี๋ยวรอโหลดก่อน แล้วดูจะเล่นลื่นไหม ดูนะ 8K 30 สบายๆครับ คุณเอาไปขึ้นจอได้เลย 8K ซื้อจอมานะครับ ประมาณหลายแสนนะครับ แต่ซื้อ mini PC แค่ประมาณ 6,000 ไปเปิด 6-7,000 ไปเปิด เห็นไหม 8K ครับ 30 สบายๆ เล่นได้ หายห่วง อ่ะ ถ้าไป stream หนังเนี่ย สบายๆละอ่ะ เดี๋ยวผมให้ดู Netflix ครับ Netflix นี่สบายอยู่แล้ว Transformer 3 ดีกว่า สบายๆครับ stream หนังแบบเนี้ยไม่กระตุกเลย เห็นไหมสบายๆครับ ก็มีการ delay เล็กน้อยเป็นธรรมดา ดี อันนี้เอามาเปรียบเทียบให้ฟังว่ามัน rate ราคาพอๆกันนี่ก็ประมาณ 600 นะครับ เป็น True Wireless 5.0 เหมือนกันนะครับ แบตในตัวของมัน มีลำโพงเนี่ยจะเสียงแบบอู้ๆนะครับ แต่ว่าก็ถือว่ามีมันก็ดีมาให้เวลาคุณไปเสนองานนะแค่นั้นแหละนะครับ อยากได้คุณภาพที่ดีก็ต้องต่อเอาประมาณนี้ จริงๆ การส่งภาพผมว่าถ้าเป็น Full HD 3 จอ ผมว่าสบายๆนะครับ หรือเป็น 4K สัก 2 จอเป็น 30 เฟรมกับอีก Full HD อันหนึ่งผมว่าก็สบายๆนะครับ เอาไปเปิดในงานจริงๆนะไอ้กล่องตัวเล็กเนี่ย ทีนี้ผมเอาไป test การเล่นเกมมาครับ จริงๆ แล้วมันไม่ได้เหมาะกับการเอามาเล่นเกมหรอกเครื่องละ 6-7 พันเนี่ย มันต้องแบบพวก gaming โน้ตบุ๊กสัก 2-3 หมื่นหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าเอออย่างเงี้ยเล่นได้นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยเอามาลองเล่นนะครับ Counter Strike CSGO อ่ะไม่ไหว มันวิ่งอยู่ประมาณสัก 20 เฟรมนะครับ ปรับต่ำสุดทุกอย่างเลย กระตุก lag ทำอะไรไม่ได้เลยครับ พูดกันตามตรงนะครับ เล่นไม่ได้ แล้วก็ Dota ครับ Dota 2 โหลดมาเล่นเข้าไปได้นะครับ แล้วก็มันวิ่งอยู่ประมาณสัก 20 กว่าเฟรม 30 เฟรมนะครับ แล้วก็เล่นๆอยู่ดีก็หลุดครับ มันไม่ไหวไง จริง ๆ มันไม่ใช่ข้อเสีย อันนี้ test ให้ดู มันโหดเกินไป มันเอาไปไว้ทำงานนะครับ ซึ่งฟังก์ชันสเปคมันคุ้มแล้วสำหรับราคานี้คุณหายากแล้ว ต่างประเทศก็รีวิวไปโคตรเยอะแล้ว แต่ผมลอง test ให้ดูไง แต่ถ้าเกิดคุณเล่นเกมแบบพวกยูริอย่างเงี้ย frame rate จะเกาะที่ 59 60 เลยนะครับ เล่น 8 ทีมซัดกันนัวเนียนะครับ ถ้าไม่เล่นแบบนานมากๆนะครับ ไม่มีปัญหา ยิ่งให้อยู่ห้องแบบแอร์เย็นๆไม่มีปัญหา เล่นไปเลยนะครับ 8 ทีมคุณจะเอา unit มาแค่ไหนก็จะมี lag ๆหน่อย ถ้าเกิดคุณเล่น unit เยอะจริงๆ แบบเป็นสร้างเป็นพันๆอัน แต่เท่าที่ผมเล่นมายังไม่ถึงไปขนาดนั้น คือรวยมากๆแล้วแหละ เงินเกือบล้านเล่นไป 8 ทีมเนี่ยเล่นกระจุยเลย ผมยังไม่เจออาการที่ผมจะหงุดหงิดนะ ต้องบอกก่อนว่ามันเกมนานแล้วมันก็เล่นได้อย่างพวก Ragnarok เนี่ยโอเค ส่วนผมเอาไป test Nox Player ก็คือการจำลอง Android บนคอมเนี่ยมันเล่นได้นะครับ แต่คุณต้องเล่นในแอปที่มันแบบมันไหวอะอย่างเช่นเกมที่แบบว่ากินทรัพยากรน้อยจริงๆอะแล้วก็ปรับต่ำอย่างเช่นการสร้างป้อมอะไรพวกนี้แต่ถ้าไปเล่น ROV ครับผม test มาละปรับแบบสูงสุดเล่นแบบ 60 frame rate เล่นไม่ได้นะครับเล่น 10 10 ปรับต่ำสุดก็เล่นไม่ได้นะครับมันกระตุกแต่ถ้าเล่นแบบว่า 1 1 เล่นได้ frame rate จะเกาะที่ 40 50 อะไรประมาณนี้ แต่ผมว่าไม่แนะนำเลยนะครับอันนี้ลองให้ดูเฉยๆ PUBG ไม่ได้เลยกระตุกนะครับเข้าไม่ได้ แต่ถ้าเป็นเกมนอกเหนือจากนั้น หรือว่าคุณจำเป็นจะต้องใช้การจำลองจาก Android จริงๆใช้ได้แต่อย่าเล่นเกมครับอันนี้ทดลองมาให้ดูหมดแล้ว ก็ประมาณนี้ อันนี้คือเราทดลองเกินความสามารถมันนะ ถ้ามันทำได้นี่แบรนด์อื่นไม่ต้องขายกันแล้วครับ ขนาดคอมแรงๆนี่เล่น Nox Player นี่ก็ต้องแบบเซ็ตพอสมควรแต่ว่าผมตั้ง default มันหมดไง แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบการตัดต่อสักนิดหนึ่งเล็กน้อยเผื่อว่าจะเอาไปใช้ทำสื่อการตลาดสักเล็กน้อยแบบไม่กี่นาทีเป็นไฟล์ Full HD แล้วกันเนาะแต่เดี๋ยวผมทำให้ดูไป อ่ะมาดูการตัดต่อนะครับ ตัวนี้เป็นไฟล์ 4K 60 frame rate นะครับ มันโอเวอร์เกิน ผมลองเอามาลงดู อันนี้เป็นไฟล์ที่จะอัพลง YouTube นะครับ คือมันตัดต่อเสร็จมาแล้ว สามารถที่จะเอามาอ่านได้ แต่กระตุกนะครับ ตัดไม่ได้นะ อย่างเงี้ย เห็นไหมจะช้า เห็นไหม เห็นไหมกระตุกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดแบบดูในเครื่องมันว่าได้ไหม โอเค นี่เปิดแบบ 4K 60 นะครับ ไม่ได้ลง stream นะ อ่ะดูได้นะครับ มันอาจจะมีแบบขัดแตกขัดตอนแรก ได้ละ สบายๆนะครับ 4K 60 เฟรม ถ้าดูนะครับ แต่ถ้าไปตัดไม่ได้1080p ไหว อันนี้ดูตามเลยนะครับ ผมจะทำการ เอ้ย ยังไหวนะ เนี่ย ผมกำลังย่อนะครับ เอฟเฟกเนี่ย การใช้งานเห็นปะเนี่ย ถ้าไม่ใช่หลาย layer เนี่ย ก็ยังไหวนะครับ2 layer ซ้อนนะครับ อันนี้ก็เริ่มกระตุกแล้วนะ อันนี้กระตุกแล้ว ไม่ไหวนะครับ แต่ถ้าตัดแบบ layer เดียว แบบนี้โอเค เดี๋ยวผมจะลองใส่เพลงนะครับ ลบทิ้ง มันตัดได้ layer เดียวนะครับ อ่ะ ใส่เพลงไปด้วย สมมุติว่าเราจะตัด layer เดียวเลยนะครับ แบบว่าเรารีวิวสินค้าทำ product คือแก้งานเล็กๆน้อยๆอ่ะอย่าไปซีเรียสอะไรกับมันเยอะนะครับ คือถ้าตัดแบบแค่ layer เดียวนะ ไม่ต้องซ้อนนะ ผมว่าได้ ถ้าทำแบบ before after ที่ต้องเอารูปใส่แทนวิดีโออ่ะ มันโอเค แต่ต้องเข้าใจข้อจำกัดมันก่อนนะครับ มันเครื่องละ 6-7 พัน เอามาตัดคลิปนี่ค่อนข้างจะเกินความจำกัดของมัน แต่มันตัดได้เห็นไหมถ้ามันตัด layer เดียวเห็นไหมมันจะแบบลื่นๆอ่ะ อันนี้ 60 เฟรมนะ แล้วถ้าเกิดคุณตัดแบบ 30 เฟรมครับ มันจะไหวดีกว่านี้เยอะ เพราะ 60 มันเบิ้ลเข้าไปอีกอ่ะ อันนี้ผมถ่ายแบบ60 หมดเลยนะครับ ถ้าเป็น 30 อ่ะ น่าจะซ้อนได้แหละ น่าจะนะ ผมไม่รับประกันอะไรทั้งสิ้นนะครับ ประมาณนี้ โอเค เป็นไงครับ คือจริงๆก็ผมว่ามันคุ้มมากเลยนะ ราคาประมาณ 6-7 พัน ซึ่งคนที่ซื้อไปเนี่ยชาวต่างชาติซื้อเยอะมากนะครับ แล้วก็คนไทยก็ซื้อเยอะเหมือนกัน ให้ 5 ดาวหมดเลย เพราะว่าสเปคมันคุ้มค่า ไปทำสื่อการเรียนการสอนได้นะครับ ไปทำธุรกิจได้ เปิดร้านเอกสารนะครับทำเอกสารทำรายงานต่างๆนานาส่งอาจารย์ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ซื้อให้ลูกหลานเนี่ย มันเริ่มต้นตั้งแต่ 3,000 เอง มันจะมี B1 B1 Plus ราคา 4-5 พันก็มีนะครับ ตัวนี้จะเป็นราคาแบบสูงๆหน่อยก็ 7,000 พกสะดวกนะครับ ใครที่ต้องการนำเสนองานการตลาดนะครับ marketing เอาไปร้องคาราโอเกะกับครอบครัว เอาไปฉายขึ้นจอใหญ่ต่อได้อีก 3 จอทำได้เยอะแยะเลยนะครับสำหรับตัว mini PC ของมัน รูปทรงสวยเบา 3 กิโลนะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน port ให้มาเยอะมากนะครับ เอาไป adapt ในการทำงานกันเอาเนาะยิ่งช่วง flash sale ยิ่งโคตรคุ้มเลยเหลือ 5,000 6,000 กว่าบาทเองไปซื้อกันได้นะครับใน bmax Official Store นะครับสำหรับวันนี้ผมกับ bmax ต้องขอฝากไว้ก่อน ใช้เท่าที่ข้อจำกัดมันทำได้นะครับ แล้วคุณก็จะชอบมันมีศูนย์ไทยมีอะไรได้สำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Break me down, play it sweet, make me move like a freak. Mr.